ในยามเช้าของหมู่บ้านเล็กๆ ลมยามเช้าพัดพากลิ่นหอมของดอกไม้นานาพันธุ์ จากชายป่าผ่านท้องนาที่เขียวขจี พร้อมแสงอาทิตย์ที่สาดทอ ยามเช้าผ่านท้องนาส่งสีสันให้กับเช้าวันใหม่ เสียงไก่ขันตื่นรู้ เป็นช่วงของความสุขใจ ที่มีอยู่ในบรรยากาศยามเช้า น้ำค้างยามเช้าที่เกาะบนยอดหญ้า ให้ชีวิตใหม่แก่แมลงและสัตว์เล็กๆ ที่บินว่อนในท้องทุ่งนาแห่งนี้ หมู่บ้านแห่งนี้มีชื่อว่า บ้านเกาะยอ สัน ซึ่งเป็นพรานป่าอายุ 42 ปี เป็นผู้เชี่ยวชาญและมีเคล็ดลับในการล่าสัตว์ สันเป็นคนฉลาดเฉียบคม มีวิชาอาคมในการปราบผี และเป็นหมอพื้นบ้าน ช่วยเหลือรักษาคนในหมู่บ้านให้รอดตาย ไปแล้วหลายคน วิชาล่าสัตว์ เกี่ยวกับวิชาอาคม เขาได้รับการถ่ายทอดมาจากผู้เป็นพ่อ ซึ่งพ่อตอนนี้ก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว สันก็อยู่กับ ผู้เป็นแม่ที่ชื่อว่านางสำลี เช้าวันนี้ สันหลังจากล้างหน้าล้างตาเสร็จก็เดินออกมานั่งที่แคร่ไม้ไผ่ และหยิบยาเส้นออกมามวนด้วยใบตอง นั่งสูบยาอย่างสบายใจ ตามประสาคนท้องไร่ท้องนา เมื่อนางสำลีเดินผ่านมา สันจึงเอ่ยขึ้นว่า เออแม่ ฉันจะเข้าป่าล่าสัตว์นะ แล้วเอ็งจะไปกับใครล่ะ นางสำลีก็ถามขึ้นมาว่า ฉันจะไปกับไอ้จ้อยมันน่ะ นัดไอ้จ้อยมันไว้ แล้วจะไปล่าสัตว์กันล่ะ ฉันไป ล่าแถวป่าพรุนะแม่ เห็นไอ้จ้อยมาเล่าให้ฉันฟังว่าน้าเสริมไปล่าสัตว์มาหลายรอบแล้ว ได้เก้งกลับมาตัวงามๆ ฉันก็อยากจะไปบ้างน่ะ เช้าวันใหม่ สันก็เก็บข้าวของ พร้อมข้าวสารอาหารแห้ง และปืนกระบอกที่พ่อทิ้งไว้ให้ สะพายขึ้นบ่าและย่ามใบเก่าพร้อมที่จะออกเดินทาง แม่สำลีก็ถามขึ้นมาว่า สัน รอบนี้เองจะไปล่าสัตว์กี่วันกี่คืนละเนี่ย สันก็ตอบว่า อ๋อ กะว่าจะไปสักหนึ่งคืนนะแม่ เออ เอ็งเข้าป่าก็ระวังตัวด้วยนะ ในป่ามันอันตรายมาก จ้ะแม่ ฉันไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมันสาย สันเมื่อคุยกับคนเป็นแม่เรียบร้อยก็ออกเดินทาง แล้วมุ่งหน้าตรงไปหาไอ้จ้อย ที่บ้านของมัน ไอ้จ้อย ไอ้จ้อยโว้ย เอ็งเสร็จหรือยัง สักพักไอ้จ้อยก็เดินออกมา แล้วก็ลงบันไดสะพายย่ามพร้อมปืนคู่ใจของมัน ฉันเสร็จแล้วครับพี่สัน พร้อมที่จะออกเดินทางได้แล้วนะ สองคนก็มุ่งหน้าสู่ป่า ที่เต็มไปด้วยไม้ใหญ่ร่มรื่น เมื่อเดินมานานโขแล้ว ไอ้จ้อยก็พูดขึ้นว่า พี่สัน มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ วันนี้เราเดินมาค่อนวันแล้วนะ ยังไม่เจอสัตว์ที่เราต้องการสักตัวเลย ไอ้สันก็หันมามอง แล้วก็บอกไปว่า เออ ข้าก็แปลกเหมือนกัน เข้าป่าครั้งนี้ พวกสัตว์หายไปไหนกันหมด ก็ไม่รู้ไอ้จ้อยเอ้ย ไอ้จ้อยก็บอกว่า ฮึสงสัย คนเข้ามาล่าสัตว์กันบ่อยๆ มันจะย้ายที่ไปอยู่ที่อื่นกันหมดแล้วละมั้ง ไอ้สันก็เอ่ยขึ้นมาว่า เออ ใช่ใช่ มันเป็นไปได้อยู่นะไอ้จ้อย เพราะที่เราเดินมาวันนี้ค่อนวันแล้วนี่ เรายังไม่เจอสัตว์ที่เราต้องการเลย เดี๋ยวเราเดินไปอีกหน่อยก็แล้วกัน และจะได้หาที่พักที่หลับที่นอนคืนนี้ด้วย ทั้งคู่ก็เดินล่องทางด่านเล็กๆมาเรื่อยๆ สองคนก็หยุดกินข้าว กินน้ำที่เตรียมมา ไอ้จ้อยก็บ่นขึ้นมา ป่าแถวนี้มันทำไมถึงเงียบนัก เดินมาจนตะวันคล้อยละ ยังไม่เห็นไอ้เก้งหรือว่ากระจง มันหลบไปอยู่ที่ไหนกันนะ เออ เอ็งก็อย่าบ่นไปเลยว่าไอ้จ้อย เดี๋ยวพอเราเดินไปเลยป่าตรงนี้มันต้องมีสัตว์อะไรให้เราได้ยิงกันบ้างแล้วนะ เราไปต่อกันเถอะ ไอ้สันก็กล่าวขึ้นมา ทั้งคู่ก็ลุกขึ้นเดิน เมื่อถึงทางแยกซึ่งเป็นทางด่านเล็กๆ ไอ้สันก็บอกกับไอ้จ้อยว่า ไอ้จ้อยโว้ย วันนี้ข้า คิดว่าจะเปลี่ยนเส้นทางใหม่ก็แล้วกัน เผื่อบางทีพวกมันอาจจะย้าย มาหากินทางนี้ เพราะข้าดูแล้วป่ามันอุดมสมบูรณ์ พวกสัตว์ทั้งหลาย น่าจะอยู่ในป่านี้ละวะ ว่าแล้วทั้งคู่ก็เดินต่อไป ยิ่งเดินเข้าไป เส้นทางเริ่มจะเล็กลงเรื่อยๆ สันก็เอามีดที่ติดตัวมา ออกมาฟันกิ่งไม้ จนหลุดออก จากป่าแห่งนี้ ทั้งสองมายืนตรงมุมป่า ก็มองไปไกลๆ จนเห็นทิวป่าที่รกครึ้ม ไอ้สันเลย บอกไอ้จ้อยว่า ไอ้จ้อยเอ้ย คืนนี้เราจะพักที่ป่าด้านหน้านี้นะ ไอ้จ้อยก็ถามไปว่า ป่านี้ พี่สันเคยมาล่าสัตว์แล้วหรือ ไอ้สันยืนนิ่ง แล้วก็ส่ายหัว เอ้ยข้าก็ยังมัง ไม่เคยมาหรอก ข้าคิดว่าในป่านี้ น่าจะมีพวกสัตว์ ให้เราล่าอยู่นะ ดูแล้วท่าทาง พวกสัตว์จะเยอะด้วย เมื่อเดินผ่านป่าจุดตรงนี้ สันก็รู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว คิดในใจ ป่านี้ต้องมีอะไรที่เขาไม่สามารถมองเห็นตัวตน แต่ด้วยสันเอง ก็มีวิชาอาคมที่พ่อได้ถ่ายทอดมาให้ สันก็อุ่นใจ เมื่อเงยหน้าขึ้นดูบนท้องฟ้า ก็มีแสงแดด ลอดผ่านกิ่งไม้ใบไม้ที่เบียดเสียดกัน บางครั้งยามลมพัด ก็มองเห็นดวงอาทิตย์ ที่กำลังจะลับทิวไม้ สันรีบเร่งฝีเท้าให้เลยป่าจุดตรงนี้ เมื่อเดินมาพ้นป่าที่เขาไม่ปรารถนาแล้ว เขาก็มาหยุดยืนใต้ต้นไม้ใหญ่ มองเลยไป จะเห็นบึงน้ำใหญ่ สันเลยเลือกที่จะพักบริเวณนี้ เพราะจะได้มีน้ำกิน เพราะน้ำที่เอามา ก็หมดลงไปแล้ว แล้วจะได้ล้างหน้าล้างตา กันสักหน่อย เลยหันไปบอกไอ้จ้อย คืนนี้เราพักที่นี่นะ เดี๋ยวเราช่วยกันตัดไม้แถวๆนี้มาทำห้าง กลางค่ำกลางคืนนอนห้างมันปลอดภัย เมื่อสันพูดจบ ไอ้จ้อยก็เดินเอาสัมภาระไปแขวนไว้กับกิ่งไม้ แล้วหยิบกระบอกไม้ไผ่ เดินไปตักน้ำที่บึง เมื่อถึงบึง ไอ้จ้อยก็ก้มลงไปตักน้ำแล้วใช้มือกวักน้ำขึ้นมาล้างหน้าล้างตา แล้วมองไปยังบึงใหญ่ แล้วคิดในใจว่า บึงใหญ่ขนาดนี้ ทำไมน้ำไม่มีคลื่นเลยนะ มองหาปลาตัวเล็กๆที่จะว่ายเล่นน้ำยามเย็นก็ไม่มี ระหว่างจ้อยกำลังนั่งคิดอยู่นั้น จ้อยเว้ย ไอ้จ้อย จ้อยหันไปตามเสียงเรียกก็เห็นสันกำลังกวักมือเรียก ไอ้จ้อยก็ลุกขึ้นเดิน ไปหาไอ้สันและส่งน้ำที่ตักมายื่นให้กับสันดื่ม สองคนก็ออกไปตัดไม้ละแวกนั้นพร้อมกับสายเชือก ทั้งคู่ช่วยกันผูกไม้จนเสร็จ แล้วลงจากต้นไม้มานั่งกินมื้อเย็น อาหารที่เหลือจากมื้อเที่ยงนั่นเอง ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว สันก็ชวนไอ้จ้อยขึ้นไปนั่งบนห้าง เฮ้ยไอ้จ้อย ขึ้นห้างกันเถอะ เผื่อมีสัตว์มากินน้ำ เราจะได้ส่องมัน ไอ้จ้อยเมื่อได้ยินก็ดีใจ คิดในใจคืนนี้ยังไงเขาก็ต้องได้สัตว์กลับบ้านไปฝากผู้เป็นแม่ เมื่อขึ้นห้างเสร็จเรียบร้อย ทั้งคู่ก็หยิบปืนมาพิงไว้ข้างๆตัว พร้อมที่จะลั่นกระสุน ทั้งคู่ใช้สายตาสอดส่อง เล็งไปที่ริมบึงก็ไม่เห็นสัตว์สักตัว แม้แต่เสียงจิ้งหรีดจักจั่นก็ไม่ร้องให้พวกเขาสองคนได้ยิน สันคิดว่าป่าเงียบอย่างนี้ต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาสองคนแน่นอน สันจึงบอกกับไอ้จ้อย เฮ้ยไอ้จ้อย เอ็งเตรียมตัวให้พร้อมนะ ไอ้จ้อยก็ถามว่า มีอะไรหรือพี่สัน สิ้นเสียงไอ้จ้อย ทันใดนั้น เสียงน้ำในบึงแตกซ่ากระเซ็น สักพักก็มีดวงไฟใหญ่เท่ากระด้งลอยเหนือพื้นผิวน้ำ ไอ้จ้อยนั่งตาค้างมองดูดวงไฟที่กำลังลอยเข้ามาหาพวกเขาสองคน ไอ้จ้อยนั่งกำปืนเหงื่อแตกตาค้าง เมื่อดวงไฟลอยเข้ามา ซึ่งห่างจากห้างที่พวกเขานั่งประมาณ5 เมตร เสียงปืนก็ดัง ปั้ง เสียงดังกัมปนาทลั่นป่าดงพงไพร ไอ้จ้อยเมื่อได้ยินเสียงปืนก็ได้สติกลับมา ยกปืนขึ้นมาแนบแก้ม พร้อมที่จะลั่นไกเมื่อสิ้นเสียงปืนที่ลั่น ไปยังดวงไฟ มันก็ร่วงหล่นลงข้างล่าง เสียงดังตุ๊บ พร้อมกับเสียงกรีดร้อง อย่างโหยหวน ชวนให้ขนลุก สันหยิบไฟฉายออกมาส่อง ลงไปด้านล่าง ก็เห็นเป็นผู้หญิง ยืนอยู่ใต้ห้าง ด้วยดวงตาแดงก่ำ ผมสยาย ดูแล้วทำให้พรั่นพรึง มันกำลังเงยหน้าขึ้นมาหาพวกเขาสองคน แล้วมันก็กระโดดขึ้นไปเกาะอยู่บนต้นไม้นั่งห้อยขา มันเตรียมพร้อมที่จะเข้ามาทำร้ายพวกเขาสองคนอีก จ้อย เอ็งยิงสกัดไว้หน่อยนะ เมื่อพูดจบ สันก็ล้วง หยิบกระสุนขึ้นมาแล้ว ก็พนมมือ แล้วท่องคาถา จังหวะนั้นมันก็กระโดดเข้ามาอีกครั้ง ไอ้จ้อยซึ่งเตรียมความพร้อมก็เหนี่ยวไกปืนขึ้นมาทันที เสียงดังปั้ง กระสุนของไอ้จ้อยพุ่งตรงไปถูกตรงหน้าท้องของมัน มันชะงัก แล้วค่อยๆลอยไปรอบๆห้าง เพื่อหาจังหวะที่จะเข้ามาทำร้ายเอาชีวิตพวกเขาสองคนให้ได้ ส่วนสันเมื่อลงอาคมบนลูกปืนเรียบร้อยแล้ว ก็ส่งลูกปืนให้ไอ้จ้อย แล้วดึงรังเพลิงใส่กระสุนลงไป สันก็ยกปืนขึ้นแนบแก้มอีกครั้ง พร้อมกระบอกไฟฉาย ช่วงจังหวะผีร้ายพุ่งเข้ามา สันก็ลั่นไกปืนออกไปทันที กระสุนพุ่งเข้าไปที่หน้าผากของมัน ร่างของมันลอยร่วงลงไปด้านล่าง ไอ้จ้อยเมื่อเห็นมันร่วงลงไปนอนอยู่กับพื้น ก็ปล่อยกระสุนตามลงไปอีกนัด สันส่องไฟฉายลงไปดู ร่างของมัน สักพักร่างก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นฟันสีขาว ลอยขึ้นบนท้องฟ้า เวลาผ่านไป เสียงนกในป่าก็เจื้อยแจ้ว สรรพสัตว์ ทั้งหลาย สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่ออกหากินกลางคืน ก็ส่งเสียงเจื้อยแจ้ว ดังลั่นไพร รุ่งเช้าสันกับจ้อยก็ลงจากห้าง ก็ออกไปยิงหมูป่าที่ออกมากินน้ำ ตรงบึงใกล้ๆ ทั้งคู่ก็ได้เนื้อหมูป่ากลับบ้าน ในวันนั้น